ตัดต่อขากางเกงยีนก่อนอื่นเราตัดแยกตัวขาแล้วก็ปลายขาออกจากกันนะคะ ส่วนปลายขานั้นเราจะตัดให้เลยขอบที่เราพับออกมาประมาณ1กระเบียด พอตัดออกมาแล้วความยาวตัวนี้นะคะที่เราตัดเท่ากับความยาวที่ต้องการตัวนี้จะไปเย็บต่อ เมื่อเราตัดแล้วมาเช็คดูว่าปลายขาแล้วก็ตัวนี้นะคะเขาเท่ากันไหม ตัวนี้เป็นทรงกระบอกตรงตัดออกมาแล้วเขาเท่ากันก็ไม่ต้องไปทำอะไรแต่ถ้าเป็นกระบอกที่เรียวลงมานะคะเรียวเล็กลงมา พอตัดออกมาตัวนี้จะเล็ก ข้างบนจะใหญ่ ถ้าเป็นแบบนั้นให้เราเข้าด้านข้างนะคะเข้าด้านข้างถ้าเล็กน้อยให้เราเข้าข้างเดียวก็ได้แต่ถ้ามันเยอะเกินไปเราต้องเข้าสองข้าง นะคะไม่งั้นขาจะเบี้ยวนะ ทีนี้เปลี่ยนเข็มเข็มของเราใช้เบอร์18ใส่ด้ายยีนด้ายยีนจะเป็นด้ายที่เริ่มเป็นเส้นใหญ่ขึ้นนะคะเข็มเราก็เลยต้องเปลี่ยนเป็นเบอร์ใหญ่ แล้วเมื่อเปลี่ยนเสร็จแบบนี้นะคะเนื่องจากพี่อารีไม่ได้ไปแก้ตรงกะโหลก ตรงกะโหลกถูกแล้วนะคะเราไม่ได้ไปปรับแก้ให้มันแน่นเพราะฉะนั้นพี่อารีจะมาปรับหมุนตัวนี้เป็นด้ายด้านบนนะคะเพิ่มความแน่นนิดนึง เพราะว่าข้างล่างด้ายใหญ่ขึ้นเราไม่ได้ปรับกะโหลกใช่ไหมคะเวลาดึงออกมามันจะแน่นข้างล่างแน่นเท่าไหร่ข้างบนเราก็ปรับให้มัน balance กัน คือเพิ่มความแน่นด้านบนแทน มาทีนี้เริ่ม เลือกด้านให้ถูกนะคะ ข้างใครข้างมันเขาคนละข้างกัน เช็คดูดีๆนะคะอันนี้คนละข้างเวลาเรามาต่อแบบนี้มันหันคนละข้าง ลองโอเคอันนี้จะเป็นของด้านนี้ ขั้นตอนต่อมา เลือกถูกด้านแล้วนะคะเราก็จับตัวนี้นะคะครอบ แบบนี้นะ ทีนี้เราจะเย็บ เดี๋ยว เพื่อความสะดวกพี่รีจะกลับด้านของตัวผ้าก่อนนะ กลับด้าน อันนี้พี่รีกลับด้านมาเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็พี่รีเอาค้อนทุบๆนะคะเอาค้อนทุบๆด้านล่างแล้วนะคะตรงตำแหน่งที่มันมีความหนาหรือจุดที่ต่อทุบทั้งตัวกางเกงแล้วก็ตัวขอบตัวนี้นะคะเพื่อให้เขานิ่มและเย็บง่าย ทุบแล้วนะคะหรือใครจะ เย็บก่อนแล้วทุบก็เอาที่เราสะดวก มาจับรอยต่อให้เท่ากัน จับรอยต่อนี้นะคะให้เขาเท่ากันนะ ประกบด้านถูกกับด้านถูก เราจะเย็บ ด้านริมนี้จะเป็นด้านที่ตัดนะคะด้านตัดกับด้านตัดเขาอยู่ด้านเดียวกัน ทีนี้เวลาเราเย็บให้เย็บห่างจากจุดรอยเดิมเราจะเห็นรอยเข็มเดิม รอยเข็มเดิม แต่เราจะเย็บห่างออกมาอันนี้รอยเข็มเดิมของพี่รี นะคะประมาณนี้นะแต่พี่รีจะเย็บห่างออกมาประมาณ1ขีดหรือ1/8หรือครึ่งของ1กระเบียด มาเย็บย้ำ วางริมให้เท่ากันนะคะ เย็บมาเลย เพราะว่าอันเนี้ย เรามั่นใจว่าเขาเท่ากันนะคะ จุดตำแหน่งนี้เดี๋ยวพี่รีขอลืมนะคะเดี๋ยวขอออกมาก่อนแป๊บหนึ่ง ตรงนี้พอดีเราตัดแล้วเขาแยกแบบนี้นะคะเดี๋ยวพี่รีมาเย็บยึดตรงนี้ก่อนนิดนึง เพราะว่าตัวนี้มันเป็นแบบ เย็บ ลูกโซ่นะคะ โอเคอันนี้เย็บยึดไว้ก่อนเมื่อกี้มันแตกนะมาเย็บต่อแล้วนะ เมื่อกี้พี่รีเย็บถึงตำแหน่งนี้ เย็บต่อเย็บย้ำก่อน จุดรอยต่อกับรอยต่อวางเขาให้ตรงกันนะคะ จุดรอยต่อกับรอยต่อวางเขาให้ตรงกันแบะตะเข็บ ถ้าเขาแบะเราก็แบะนะคะแบะแยกตะเข็บ มาถึงจุดเริ่มต้นก็เย็บย้ำแต่ถ้าผ้าหนาเกินไปพี่รีจะใช้มือหมุนเอานะคะเพราะว่าเกรงว่าเข็มจะหักนะคะเย็บย้ำเดินหน้าถอยหลัง พอได้แบบนี้แล้วนะคะ พอเรากลับด้านแบบนี้ออกมา อันนี้คือข้างนอกเราจะเห็นรอยด้ายเดิมหรือรอยเย็บเดิมของเรา เราจะเย็บทับตัวนี้อีกรอบหนึ่ง กลับนะคะ อันนี้เราจะพับเข้าไปด้านในนะคะตัวนี้ พับเข้ามาด้านใน พับเข้ามาด้านใน พอเราพับเข้าไปด้านในอันนี้เขาจะเกินกับจุดที่เราเย็บก็คือเขาจะคลุมพอดีนะคะไม่ต้องกลัวตกร่องแต่เวลาเย็บเราต้องระวังด้วยนะคะ ตรงนี้หนามากตรงนี้หนามากใช้ค้อนทุบนะคะใช้ค้อนทุบอีกรอบหนึ่งนะคะเดี๋ยวพี่รีขออนุญาตทุบข้างล่างนะ ขอไปทุบข้างล่างก่อน ถ้าไม่ทุบเดี๋ยวมันจะเย็บหนาเนี่ยพี่รีทุบแล้ว ถ้าเย็บแบบนี้ไม่ค่อยถนัดให้เรากลับด้านก่อนก็ได้ กลับด้านก่อนเนาะ ทั้งสองข้างของขาเราจะทำแบบนี้นะคะเหมือนกันเลย พอเรากลับด้านออกมามันจะเป็นแบบนี้นะคะ เริ่ม พับเข้าไปด้านในอันนี้คือเป็นแบบนี้ เราจะเย็บทับรอยเดิม สรุปไม่ต้องเข้าในดีกว่าทุกคนพี่รีลืมเพราะว่าเราจะเย็บข้างนอกนะคะสรุปเดี๋ยวเรากลับออกมาแบบนี้ดีกว่าแบบนี้ ขอโทษทีนะคะ เพราะว่าเวลาเย็บเราจะเย็บ ด้านนอกฝั่งนี้ เราต้องวางแบบนี้มันถึงจะสะดวก พี่รีจะเย็บเลยนะคะ พับเขาเข้าด้านใน
แม่ทำความสะอาดบ้าน
เริ่มเย็บจากจุดที่เป็นรอยต่อ เย็บตามรอยเดิมใช้ฝีเข็มแบบห่าง อันนี้ค่อยๆพับเข้าด้านใน อันนี้พับเข้าด้านใน เหมือนเราพับกางเกง เหมือนเราพับเย็บ เวลาเย็บช่วยดันผ้าด้วยนะคะช่วยดันผ้า อย่าดึงผ้านะคะเราช่วยดันผ้า อันนี้แล้วแต่ว่า เทคนิคใครเทคนิคมันเนาะ อันนี้พับเข้าไปด้านใน เย็บตามรอยเดิม อันนี้ยัดเข้าไปด้านใน นี่คือการตัดต่อขานะคะแต่ละที่ราคาก็ต่างกันออกไป
ขาใหญ่อยู่บ้าน
ทีนี้ตรงนี้มันหนาเกินไปพี่รีจะ เนื่องจากว่าบางทีจักรเราเอาไว้ใช้กับงานปกตินะคะแบบนี้พี่รีจะช่วยยกตีนผีช่วยนะคะแล้วก็ช่วยใช้มือช่วยหมุนเพราะบางทีเราเย็บไปต่อไม่ค่อยสะดวกนะคะเนื่องจากผ้ามันหนามากบางท่านเขาก็จะตัดส่วนของเนื้อผ้าด้านในออกก็มีนะคะ พี่รีจะค่อยๆใช้มือหมุนเนื่องจากว่า ตัวนี้ มันหนามากนะคะเดี๋ยวพี่รีคงต้อง ตัดเล็มผ้าด้านในออกพอผ้ามันหนานะคะเข็มมันก็จะขาด เดี๋ยวพี่รีจะตัดเล็มอันนี้ออกนิดนึงข้างใน กางเกงบางตัวเราก็จะเย็บเข้าไปได้ง่าย นี้แล้วแต่ว่าเราจะเจอปัญหาอะไรก็แก้ไขปัญหาไปทีละจุด หนาเกินก็ตัดออกได้ ตัดข้างในออกนะคะ แต่ถ้าเย็บไปได้ก็ไม่ต้องตัดนะคะ โอเคนะเมื่อกี้ของพี่รี ได้มันขาดเพราะว่าผ้ามันหนา เย็บต่อเลยเมื่อกี้ถึงตรงนี้นะคะ พอเย็บต่อพี่รีจะเย็บย้ำนิดเดียว เย็บย้ำนิดเดียวไม่เยอะนะคะเดี๋ยวมันจะ ดูเข้มเกินไปเย็บถอยนิดเดียว เวลาเราเย็บผ้าหนา บางท่านเขาก็จะเย็บง่ายนะคะเชื่อว่าหลายๆท่านก็เย็บยาก เหมือนพี่รีแบบนี้ เพราะเราไม่ค่อยได้เย็บผ้ายีน นะ โอเค พอมาถึงจุดนี้นะคะใครจะเย็บย้ำก็ได้บางครั้งพี่อารีก็ย้ำแต่ถ้าไม่ย้ำพี่อารีจะปรับฝีเข็มให้ถี่ๆช่วงที่ เขาจะมาต่อทับกันนะคะพี่อารีก็จะปรับฝีเข็มถี่ๆเพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องย้ำนะคะ คือเย็บทับมา เลยทับกันมาประมาณครึ่งนิ้วก็คือโอเคพอนะคะ อันนี้คือการเย็บตัดต่อปลายขานะคะ ข้างนอกเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะข้างในเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนข้างนอกก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้คือเสร็จแล้วนะคะ ทำทั้งสองข้างเหมือนกัน